สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆชั้นป หนึ่ง ทั้งหนึ่งร้อยเอ็ดคนนะคะวันนี้มาพบกับครูปอยใน อี พี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบค่ะแต่ก่อนเราจะไปเรียนในหน้าที่สี่สิบเก้านะคะครูปอยขอย้อนกลับมาเฉลย อี พี ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าก่อนนะคะอ่าหน้าที่สี่สิบหกนะคะด้านบนเนาะขอเฉลยตรงนี้ก่อนนะคะอ่ามี โยงเส้นจับคู่คำนะคะ ให้ตรงกับภาพนะคะด้านด้านนี้จะมีเฉลยให้แล้วนะคะคำว่าท่าน้ำอ่าเดี๋ยวเรามาดูในแถบด้านขวานะคะ มื้อเช้าอ่าให้โยงไปที่นี่มออือมือมือโทมือชอเอาชาวชาวโตเช้า อ่าถูกกันไหมเอ่ย ต่อไปนะคะขี้เมา อ่าขี้เมาต้องโยนขึ้นไปข้างบนนะคะคนขี้เมาอ่า ต่อไปคำว่ายู่ยี่ ยู่ยี่คือเสื้อผ้ายับนะคะอ่า ต่อไปคำนี้นะคะไข่เน่า ไข่เน่า ถูกไหมคะ ต่อไปคำว่าท่อน้ำนี่นะคะท่อน้ำ โยงไปให้ถึงจุดเลยนะ คำต่อไปย่ำเท้าย่ำเท้า นะคะ ถูกตามนี้นะคะส่วนด้านล่างให้เด็กๆระบายสีเองนะคะครูปอยไม่ได้ไม่เฉลยนะคะส่วนตรงนี้นะคะ ด้านบนนะคะสำหรับหน้าสี่สิบเจ็ดนะคะเฉลยด้านบนก่อนนะคะเราจะวงกลมล้อมรอบคำที่มีความหมายตรงกับภาพคำแรกข้อแรกนะคะเขามีเฉลยให้แล้วนะคะคำว่ารั้วรออัวรัว รัวเอกรั่วรัวโทรั้วอ่าข้อที่สอง อ่าเห็นสุนัขไล่ขับ ขโมยนะคะ ลอไอไลลอไอไลไลเอกไล่วงกลมตรงนี้นะคะอ่าถูกกันไหมเอ่ย ต่อไป ข้อที่สามนะคะมีรูปให้ก็คือมออือมืออ่าถ้ามือเอกมือมือโทมือไม่ใช่นะคะข้อที่สี่ อ่าเขาชี้ลูกศรชี้มาที่ตรงนี้ทออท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 อเอก ท่อ เฉลยคำว่าท่อนะคะ ต่อไปข้อที่ห้า อ่าลูกศรชี้มาที่อ่าบุคคลคนนี้นะคะ เรา ถ้าเดาภาพแล้วก็น่าจะเป็นพ่อกับลูกใช่ไหมคะพอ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 เอกพ่อพอพอพอโทพอเพราะนั้นเฉลยคำว่าพ่อวรรณยุกต์เอกนะคะ ต่อไปข้อที่หก อ่ามีก้อนเมฆก้อนเมฆลอยอยู่บนท้องฟ้าใช่ไหมคะฟออาฟาฟาเอกฟ้า ฟาโทฟ้า ใส่วรรณยุกต์โท เด็กๆถูกตามนี้นะคะ ถ้าใครผิดลบออกนะคะ แล้วก็วงกลมใหม่ตามที่ครูปอยเฉลยนะคะ ส่วนด้านล่างโยงเส้นจับคู่คำที่เข้าคู่กัน แล้วเขียนคำที่ได้เนี่ยลงในช่องว่างนะคะ มีตัวอย่างให้หนึ่งข้อคำว่าน้ำเน่านะคะ ให้เราโยงเส้นไปเลยเนาะ แล้วก็มาเขียนตรงนี้นะคะ สองพยางค์รวมกันเป็นหนึ่งคำใหม่นะคะ ต่อไป แม่ อ่า แม่อะไร แม่ชี แล้วเราก็มาเขียนคำว่าแม่ชีไว้ตรงนี้นะคะ มอแอ แม่ เวลาสะกดเนี่ย สะกดด้วยมอม้าก่อน แต่เวลาเขียนต้องเขียนสระแอก่อนนะคะ อ่า วรรณยุกต์เอกใส่ให้ตรงกับ เส้นข้างหลังของ พยัญชนะตัวที่เราใส่วรรณยุกต์นะคะ อ่า นี่ก็ขาหลังของมอม้าเนาะ แม่ชี ชอช้างมีคอ ชออีชี ต่อไป โย ยอโอโย เหลือโยตีโยโยโย ห่อ ต้องโย โยนะคะ พอเราโยงมาตรงนี้เราก็ต้องเขียนให้ตรงกับบรรทัดที่เราโยงนะคะ อ่า โยโย่นะ เขียนสระโอก่อน ยอโอ โย แล้วก็ยอโอโยโยเอกโย วรรณยุกต์เอกใส่ให้ตรงกับขาหลังยอยักษ์นะคะ ต่อไป ไล่ ไล่ห่อไล่ตีเอาไล่ตีจะมีความหมายดีกว่านะคะ อ่า ไล่ตี รอไอไลเขียนลอลิงก่อนได้ไหมไม่ได้ เวลาเขียนต้องเขียนสระไอก่อนนะคะ อ่า รอไอไลไลเอกไล่ สระนะคะที่เวลาเราเขียนจะต่างจากการสะกดก็คือสระเอสระแอนะคะ สระไอไม้ม้วน สระไอ ไม้มาลายสระโอนะคะ วรรณยุกต์เอกใส่ให้ตรงกับขาหลังลอลิงนะคะ ไล่แล้วก็ตออีตี อ่า เวลาเขียนสระอีก็ตรงขาหลัง ของต่อเต่าตรงนี้นะคะ เดินหน้า ถอยหลังแล้วก็ขีดขึ้น นะคะ ไล่ตี ต่อไปอันสุดท้ายแล้วก็คือ โยงมาหากันเลย ยี่ห้อ ยออี ยี สระอีนะคะ ตรง วรรณยุกต์เอกก็ตรงกับขาหลังของยอยักษ์นะคะ ยี่หอ หีบ หอ อ หอ หอเอก หอ หอโท หอ นะคะ คอ คอของไม้โทก็ตรงกับขาหลังของหอหีบเช่นกันนะคะ ยี่ห้อตรงนี้เนาะ อ่า ยี่ห้อถ้าถูกตามนี้นะคะ อ่า เด็กๆก็ ทำสามารถทำเองได้ เด็กๆคนไหนที่ผิดนะคะ รีบลบแล้วก็ จัดการแก้ให้ถูกต้องนะคะ อ่า ต่อไป หน้าที่ สี่สิบแปด นะคะ หน้าที่ สี่สิบแปด พร้อมนะคะ ให้ดูภาพแล้วก็เขียนวงกลมล้อมรอบคำที่ถูกต้อง จากนั้นก็นำคำเนี่ยไปเติมในช่องว่างนะคะ มีตัวอย่างให้หนึ่งข้อ แม่หาซื้อเสื้อห้าตัวนะคะ เอาภาพที่สองนะคะ เขาจะจุดๆๆเสาไฟ รออือรือรือเอกรือรือโท หรือ เพราะนั้นใส่วรรณยุกต์โทนะคะ คำว่ารือแล้วก็เอาคำว่ารือมาเขียนนะคะ รออือลือ รือโท หรือ ต่อไปรูปที่สามนะคะ ชาลีเอาไก่เข้า รอเอาเรา เราเอกเล่า เราโท เล้า อ่า เข้าเล้า วรรณยุกต์โทนะคะ อย่าลืมวงกลมนะ ต่อไปภาพที่สี่ ม้าสี ดูสีแล้วก็รู้เลย ม้าสีเทา ทอเอา เทา เวลาเขียนสระเอาเนาะ เวลาสะกดทอเอาเทา แต่เวลาเขียนต้องเขียนสระเอ แล้วก็ทอทหาร แล้วก็ตามด้วยสระอานะคะ ม้าสีเทามีสี่ สี่ เท่าสี่เท้า สีอะไรดีคะ สี่เท้านะคะ ทอเอาเทา เทาเอกเท่า เทาโท เท้า วรรณยุกต์โทนะคะ ต่อไป รูปที่ห้า จุดจุดจุดเน่าคือจุดจุดจุดไม่ดี ที่เห็นในรูปคือน้ำออกมาสีดำเลย เพราะนั้นต้องเขียนคำว่าน้ำ อ่ะ น้ำเน่าคือน้ำ ไม่ดี คือน้ำเสียนะคะ น้ำเน่าคือน้ำไม่ดี เพราะนั้นเขียนคำว่าน้ำสองรอบเลย นออำนำนำโทน้ำ ถูกตามนี้นะคะ ต่อไป สำหรับ อี พี นี้เลยที่เราจะมาเรียนนะคะ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบ คือขึ้น หน้า สี่สิบเก้า นะคะ หน้านี้ให้นำตัวอักษรที่กำหนดให้กำหนดอยู่ในลูกแอปเปิลนะคะ ที่เป็นพื้นสีฟ้านี่นะคะ แล้วเรามาเรียงให้เป็นคำที่ตรงกับภาพ ภาพที่กำหนดให้เนาะนะคะ อ่า แล้วเติมคำลงในช่องว่าง มาดูข้อแรกนะคะ เด็กๆลองดูซิ จุดๆๆ อะไรที่อยู่ในทะเล มี นอหนูแล้วก็น่าจะเป็นสระอำเนาะแล้วก็มอม้ามีไม้โทสระอาตรงนี้ดูรูปแล้วน่าจะรู้เลยว่าคือ ม้าน้ำ มออามา มาโทม้านออำนำ นำโทน้ำ ม้าน้ำตามนี้นะคะต่อไปข้อที่สองเดี๋ยวเด็กๆจะได้ทำเองเนาะแต่ครูปอยจะนำอ่านให้ก่อนนะคะเขาคือจุดๆๆนะ ลำไยเห็นไหมสังเกตคำว่าลำไยไหมคะใช้ลอลิง นะคะแล้วก็สระไอไม้มาลัยนะคะ เขาคือจุดๆๆอะไรเอ่ย ต่อไปข้อที่สามแม่ชาลีมี จุดๆๆเยอะแยะ แม่ชาลีมีจุดๆๆเยอะแยะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะดูจุดๆๆที่ปู่ถือมาสิปู่ถืออะไรคะ อ่าต่อไปข้อที่ห้านะคะ ปู่ไม่ได้ใส่จุดๆๆไม่ได้ใส่อะไรเอ่ยเขาลืมไว้ที่ ที่โต๊ะนี้นะคะไม่ได้ใส่อะไร ต่อไปข้อที่หกนะคะ พ่อทำจุดๆๆแต่เช้าทำอะไรเอ่ย บ้านของไก่เขาเรียกว่าอะไร ต่อไปข้อที่เจ็ดนะคะดูซิจุดๆๆตัวโตนะ มี คำว่างูแล้วต่อไปก็เด็กๆเติมซิว่ามันคืออะไรเอ่ย ข้อที่แปด เธอจะไม่จุดๆๆไม่อะไรคะ นางเศร้าเลยนะคะ อ่า ต่อไปหน้าที่ห้าสิบนะคะอันนี้ให้ หัดผันวรรณยุกต์คำอักษรต่ำเด็กๆต้องเขียนให้เรียบร้อยนะคะ คำที่อยู่ในอักษรต่ำนะคะ เอาพยัญชนะก่อนคือตัวที่เหลือทั้งหมดจากอักษรสูงและอักษรกลางนะคะ ตัวที่เหลือทั้งหมดจะอยู่ในอักษรต่ำนะคะผันได้สามเสียง รูปสามัญ อยู่ในตำแหน่งของเสียงสามัญ รูปเอก อยู่ ผันแล้วได้เสียงโท รูปโทผันด้วยเสียงตรีนะคะเพราะนั้นตรงเสียงเอกนี้ไม่มีนะคะแต่รูปเอกเนี่ยมาอยู่ตรงเสียงโท นะคะต้องแยกให้ออกระหว่างเสียงกับรูปนะนะอ่ารูปเอกวรรณยุกต์เอกแต่เสียงมาอยู่ช่องเสียงโท รูปโทเสียงมาอยู่ช่องตี อ่าส่วนรูปตี รูปตรีไม่มีนะคะ แต่เสียงตรีมีนะคะ โดยใส่วรรณยุกต์โทเนาะ รูปจัตวาเสียงจัตวาไม่มีนะคะ มาดูคำแรก สมมุติว่าถ้าเด็กๆเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็ย้อนกลับมาดูคลิปนี้แล้วก็อ่านตามนะคะ ฝึกอ่านตามนะ ครูปอยอ่านสองรอบนะคะ งออางา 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 งาเอกง่า งออางา งาเอกง่า งออางา งาโทงา งออางา งาโทงา งา ง่า งา อีกรอบนะคะ งา ง่า งา มอไอไม มอไอไม ไมเอกไม่ มอไอไม ไมเอกไม่ มอไอไม ไมโทไม้ มอไอไม ไมโทไม้ ผันเสียง ไม่ ไม่ ไม้ อีกรอบนะคะ ไม่ ไม่ ไม้ บรรทัดที่สามนะคะ นอเอาเนา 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 เนาเอกเน่า นอเอาเนา เนาเอกเน่า นอเอาเนา เนาโทเนา นอเอาเนา เนาโทเนา เนา เน่า เนา เนา เน่า เนา บรรทัดที่สี่นะคะ ยอแอแย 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 แยเอกแย่ ยอแอแย แยเอกแย่ ยอแอแย แยโทแย ยอแอแย แยโทแย ผันเสียงว่า แย แย่ แย อีกรอบนะคะ แย แย่ แย บรรทัดที่ห้านะคะ นอเอียเนีย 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 เนียเอกเนี่ย นอเอียเนีย เนียเอกเนี่ย นอเอียเนีย เนียโทเนีย นอเอียเนีย เนียโทเนีย ผันเสียงว่า เนีย เนี่ย เนีย เนีย เนี่ย เนีย บรรทัดที่หกนะคะ มอเอาเมา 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 เมาเอกเมา มอเอาเมา เมาเอกเมา มอเอาเมา เมาโทเมา มอเอาเมา เมาโทเมา ผันเสียงว่า เมา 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 บรรทัดที่เจ็ดนะคะ ฟออูฟู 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 ฟูเอกฟู ฟออูฟู ฟูเอกฟู ฟออูฟู ฟูโทฟู ฟออูฟู ฟูโทฟู ผันเสียงว่า ฟู ฟู ฝู ฟู ฟู ฝู บรรทัดที่แปดนะคะ ทอโอโท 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 โทเอกโท ทอโอโท โทเอกโท ทอโอโท โทโทโท ทอโอโท โทโทโท ผันเสียงว่าโท โท โถ โท โท โถ บรรทัดที่เก้านะคะ ทออีที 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 ทีเอกที่ ทออีที ทีเอกที่ ทออีที ทีโทที ทออีที ทีโทที ผันเสียงว่าที ที่ ที ที ที่ ที บรรทัดที่สิบนะคะ ลออือลือ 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 ลือเอกลือ ลออือลือ ลือเอกลือ ลออือลือ ลือโทลือ ลออือลือ ลือโทลือ ผันเสียงว่า ลือ ลื่อ ลือ ลือ ลื่อ ลือ บรรทัดที่สิบเอ็ดนะคะ ยอเอาเยา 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 เยาเอกเย้า ยอเอาเยา เยาเอกเย้า ยอเอาเยา เยาโทเยา ยอเอาเยา เยาโทเยา ผันเสียงว่า เยา เย้า เยา เยา เย้า เย้า บรรทัดที่สิบสองนะคะ ทอเอาเทา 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 เทาเอกเท่า ทอเอาเทา เทาเอกเท่า ทอเอาเทา เทาโทเทา ทอเอาเทา เทาโทเทา เทา เท่า เท้า เทา เท่า เท้า บรรทัดที่สิบสามนะคะ ซออัมซัม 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 ซัมเอกซัม ซออัมซัม ซัมเอกซัม ซออัมซัม ซัมโทซัม ซออัมซัม ซัมโทซัม ผันเสียงว่าซัม ซัม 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 บรรทัดที่สิบสี่นะคะ วออาวา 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 วาเอกว่า วออาวา วาเอกว่า วออาวา วาโทวา วออาวา วาโทวา ผันเสียงว่า วา ว่า ว้า วา ว่า ว้า บรรทัดที่สิบห้านะคะ ชอเอาเชา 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 ชาวเอกเช่า ชอเอาเชา ชาวเอกเช่า ชอเอาเชา ชาวโทเช้า ชอเอาเชา ชาวโทเช้า ผันเสียงว่า เชา เช่า เช้า เชา เช่า เช้า บรรทัดที่สิบหกนะคะ คออาคา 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 คาเอกค่า คออาคา คาเอกค่า คออาคา คาโทคา คออาคา คาโทคา ผันเสียงว่า คา ค่า ขา คา ค่า ขา เด็กๆฝึกตามคลิปเสียงครูปอยนะคะ เพื่อไม่ให้หลงเสียงนะคะ เปิดย้อนฟังบ่อยๆนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านตามทบทวนทุกวันนะคะ จะทำให้เด็กๆฝึกอ่านได้แล้วคล่องมากที่สุดนะคะ ทั้งแบบฝึกหัดนะคะ หน้า สี่สิบเก้า นะคะ แล้วก็หน้า ห้าสิบ นะคะ ให้เด็กๆทำด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไม่มีคลิปส่งการอ่านใดๆนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกทำแล้วก็ฝึกอ่านเองนะคะ ไม่ต้องส่งคลิปใดๆมานะคะ สำหรับวันนี้คงต้องลากันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ